หลังจากที่ผมได้ห่างหายจากจอไปหลายวันนะทุกๆคน วันนี้ผมก็ได้กลับมาแล้วพร้อมร่างกายที่บึกบึนนั่นเองตอนนี้เราก็อยู่ในกันในแมปที่มีชื่อว่า BOXING BETA แน่นอนว่ามันก็คือการต่อยมวยนั่นเอง ก่อนอื่น เราก็ต้องมีร่างกายที่กำยำแล้วก็ต้องพร้อมต่อการที่จะรับหมัดของคู่ต่อสู้ โดยการฝึก นี่เขาฝึกนวมเราก็ฝึกกับเขาเลยนี่เขาต่อยนวมเราต่อยเขาไปเลย <laughs> เขาต่อยนวมเราต่อยเขาไปเลย <laughs> เฮ้ยหลบไปไหนมาดิมาดิ <laughs> เขาต่อยนวมเราต่อยเพื่อน โดนหัวไป <laughs> ถึงก็เป็นลมเลย ง่วงเลยเพื่อน น็อกเอาไปแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเราไปหาคู่ต่อสู้กันดีกว่าทุกคน หาคู่ต่อยหาคู่ต่อย ไหนมีเวทีไหนว่างบ้างเอ้ยสองวันนี้นี้ก็ไม่ขึ้นเวทีต่อยกันตรงนี้เลยเหรอ ต่อยกันตรงนี้เลยเหรอ เดี๋ยวเราไปเป็นมือที่สามเรามือที่สาม เดี๋ยวไปร่วมด้วยแจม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 เอ้ยเดี๋ยวบนเวทีมีคนบนเวทีมีคน มา เอ๊ะมีหนูมาด้วยอ้าวคุณมีหนูเรามีเป็ดเอาปะล่ะ เดี๋ยว ไม่โดนอย่าใจเย็นใจเย็นเอาดีเอา นี่หลบซ้ายเอ้ยหลบขวา ไป เอ้ยมีการเหรอกันเหรอเอาเราก็กันนี่หลบซ้ายหลบถอยหลังหน่อย อุ้ย โดนอยู่25ลบไปเกาะแตก ไปเย่ 1-0เป็นไงเราก็ไม่ธรรมดาหรอก เราบอกเลยว่าเราไม่ธรรมดาอ่ะยังมึนๆอยู่เหรอยังมึนๆอยู่ใช่ไหม ไม่โดนเมื่อกี้โดนไหมไม่โดนสิ ไปหลบขวาไปหลบอ้าว ต่อยก่อนเพื่อน ไม่หนุกเลยเอ้ยไม่ต่อยอ่ะ ลองเอาไป 2-0ไม่สู้นี่ เล่นต้องเล่นให้จบเกมสิ มันเล่นไม่จบมันไม่ได้ ขอนี่ลบไปเลย18ผมดำเข้ามาแล้วผมดำเข้ามาต่อยไปแล้วผมขาวเริ่มต่อยผมดำหลบผมขาวต่อยผมขาวต่อยต่อยไปต่อยไป เหมือนจะเป็นฝ่ายผมขาวที่ได้เปรียบอยู่นะตอนนี้ ข้างล่างก็มีการต่อสู้อยู่ อย่าไปต่อยเขาอย่าไปต่อยเขาสิเขายืนเฉยๆนี่ก็ไปต่อยเขาจังเลยเฮ้ย มาแล้วตอนนี้กำลังใครเอ่ย เอ๊ะอันนี้ ยังต่อยเขาไม่เลิกอีกเหรอยังต่อยเขาไม่เลิกอีกเหรอมานี่ บนเวทีไม่ต้องล่างเวทีแหละมันกว่า ไปต่อยเขาทำไมนะฮะไปต่อยเขาทำไมไปต่อยเขาทำไมไปต่อยเขาทำไม มานี่มานี่เอ้ยโอ้โหไม่แฟร์เลยคนนี้ ไปต่อยเขาทำไมอ่ะอ้าว stamina หมด stamina หมด ชาร์จก่อนชาร์จก่อนเฮ้ยชาร์จไปไหนแล้ว หายไปแล้ว ฮะมานี่มานี่อันนี้มามานี่มานี่ เมื่อกี้คนเดียวกันหรือคนละคน มารอบนี้มันสู้กันบนเวทีมาสิมาเมื่อกี้คนเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้แต่หน้าตาคล้ายกันหน้าตาคล้ายกันต่อยต่อยต่อยไปต่อยกูต่อยซ้ายกูต่อยขวากูต่อยซ้ายกูต่อยขวาเดี๋ยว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 เลือดกูจะหมด ขอหัวสักหมัดเอ้ย เย่น็อกเอาท์ไปแล้วหนึ่งหมัด ไปอุ้ย เอาซีเอาซีเอ้ยเดี๋ยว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  อุ้ยอุ้ยหลบหลบได้ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซ้ายไปขวาไป stamina หมด stamina หมด เอ๊ะอย่าชาร์จก่อนชาร์จก่อนชาร์จชาร์จก่อนชาร์จก่อน ไปซ้ายขวาอุ้ย นี่หลอกล่อน็อกเอาไปเลย พุ่งไป นี่โดนหัวไป25เลย นี่เกาะแตกเกาะมึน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 ต่อยชุนี้ต่อยต่อยเย่ 3-0ไหนข้างหน้ามีอะไรต่อยบ้าง เฮ้ยตรงนี้มีห้องเป็นห้องซ้อมกีฬาด้วย โอ้มานอนเล่นกัน ไหนได้อะไร ได้อะไรไหม ไม่เห็นได้อะไรเลยนะ อันนี้ฝั่งตรงข้ามก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ stadium ด้วย นี่ ห้องแถลงข่าวอะไรงี้ มีแบบเป็นปีๆด้วยนะไล่จากปี 1978 อันนี้อะไรเอ่ย เหมือนมีความสุขในการขึ้นไปต่อย อันนี้ปี 1989 โอ้โห นั่นก็จะโดนหน้าอยู่แล้วเด้อ อันนี้ปี 2005 2018 นี่ก็ขึ้นไปต่อยมวยหรือขึ้นไปเต้นกันอ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย มาสู้อะไรกันตรงนี้ มาเราก็เอาสิเรามาสู้กันในนี้มันไม่ใช่ที่สู้ มันใช่ที่สู้ไหม มันไม่ใช่ที่สู้ ไปแล้ว เดี๋ยวเขาฟื้นขึ้นมาเราจะโดน นี่เดี๋ยวขึ้นมานั่งประกาศข่าวก่อน เอ๊ะ นี่เครื่องชั่งน้ำหนัก เฮ้ชั่งได้เปล่า ชั่งได้เปล่า อย่านั่นไง จะสู้ใช่ไหม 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 ผู้หญิงอะไรต่อยหมดแหละ จะสู้สู้สู้ใช่ไหม สู้ใช่ไหม นี่น็อกเอาไปจีไม่เข็ดไม่จำจริงๆ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมคู่ต่อสู้ดูโหดโหด แยบอู้อย่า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 อู้โหโหดเขาโหดเขาโหด อย่านี่ นี่หลบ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 ไปหลบหลบหลบอุ้ยอ้าอู้หลบโดดไป เลือดเราลดเยอะเลือดเราไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ต้อง เดี๋ยว เข้าไปเขา stamina หมดเขาจะเราต่อยเฮ้ยเราก็จะหมด โอ้โห ปึ๊บ อุ้ยโอ้โหเมื่อกี้ไม่โดนเมื่อกี้ไม่โดน ทำเมื่อกี้โดนนะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย กันไว้เอ้ยอึ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อุ้ย แพ้ไปนิดเดียวนะถือว่าสูสีสูสีเฮ้ย เดี๋ยวแล้วมายืนทับอย่างนี้เดี๋ยว มันไม่ได้แล้วมันไม่ได้แล้ว มันไม่ได้แล้วมันไม่ได้อย่าโอ้โหเดินเดินเดินทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้หรอได้นะอย่านะ นี่โอ้โหต่อยหัวไปสิหัวโยกไปหัวโยกไปหัวโยกไป เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย ต่อยไปต่อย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  ทำไมแพ้เองอ่ะ เลือดเหลือนิดเดียวเอง แพ้เลย 2-0 แล้วนะ ไปหลบหลบ หลบขวาหลบขวาถอยหลังถอยหลัง ถอยต่อยต่อยโอ้โห แพ้ขาดลอยเลย 3-0 โดนไป โดนเย่น็อกเอาท์ไปแล้ว 1-0น็อกเอาท์ไปเลย รอบสองแล้วรอบสองแล้ว เฮ้เฮ้เฮ้ ยัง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  ยังยิงยิงโอ้โหโอ้โหโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บเด้อเจ็บเด้อ เอ้ายืนเฉยอย่างนี้ต่อยอย่าเปิดทางให้คู่ต่อสู้อย่า ไปไปอุนี่ หันไปไหนผมอยู่นี่ผมอยู่นี่ มึนมึนมึนนี่เข้ามุมเข้ามุมไปอีกหนึ่ง เฮ้ยปุ๊บหลบ โอ้ยหลบหลบหลบเอ้น็อกเอาท์รอบที่สอง ไปไปไปเอ้ยโอ้โหโอ้โหเจ็บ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  เอ้ยโอ้ยไม่โดน วืด เป็นไปได้จังไหน อุ้ย นี่โอ้โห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  stamina หมด stamina หมด เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อย่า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  อย่าเด้ออย่าเด้ออย่า เข้าไปถอยถอยก่อนถอยถอยอึ๊บปุ๊บหลบหลบนี่นี่ ถอยโอ้โหถอยมาถอยมา เลือดจะหมดแล้ว ใจเย็นใจเย็นอู้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้อุ้ยอู้ หมัดสุดท้าย ถึงกับน็อกเลย2-1ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว อุ้ยโอ้โหไม่โดน พลาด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  พลาดได้ไงพลาดได้ไง เฮ้ยเลือดเขาเดือดขึ้นหลอดแล้วไปเดี๋ยวเดินเดินเข้าไปเดินเข้าไปอึ๊บนี่หลบหลบหลบ ถอยมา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  อย่าให้เขาชาร์จนานอย่าให้เขาชาร์จนานไปลุยลุยเอ้ยอึ๊บ ชาร์จก่อนชาร์จก่อนเราก็จะหมดเอ๊ะไม่โดดไม่โดดไม่โดดแน่ เย่ 3-1เย่ชนะแล้ว มา ตั้งกันหลบก่อนหลบมันต้องมีชั้นเชิงปล่อยหมัดซ้ายหมัดขวาไปหลบ เดี๋ยว ไป ไปขวาไป มีผู้ชมเกาะข้างสนามน็อกเอาแล้ว น็อกเอาแล้วน็อกเอาแล้ว ชนะแล้ว 1-0 นี่ต่อยผู้ชมได้ไหมอะ มาเปล่ามาเปล่า มา โดนหัวไป25 25ไปติดคีไปเลย ถอยมาก่อนไม่โดนไม่โดน ไม่สนแล้วต่อยเย่น็อกเอา 2-0 เอามึนมึนมึน มึน มึน มาอ้าว ถึงก็ออกกันเลยนะเดี๋ยวขอคนนี้ขอคนนี้ขอคนนี้มานี่มา เดี๋ยวเราต้องมาสู้กัน มาดูซิว่าใครจะเก่งกว่า อ้าว ต่อยสิเพื่อน ต่อยเขาให้ต่อยเขาไม่ให้เขามาเดินเล่นรู้ไหมเนี่ยมันต้องต่อยมันบนเวทีเฮ้ย ต่อยต่อย น็อกเอาท์ไปเลย เข้ามุมก่อนเข้ามุมพักก่อนพักเหนื่อยพักเหนื่อย เข้ามุมพัก อันนี้ไป โอ๊ยทำไมมือเอง เดี๋ยว ไปซ้ายขวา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  น็อกเอาไปเร็ว นี่อันนี้ไป อันนี้ไปซ้ายขวาซ้ายขวา ไป25อันนี้เข้ามุมเข้ามุมเข้ามุม นี่เย่น็อกเอาไปแล้ว 3-0ซึ่งตอนนี้เงินเราก็มีเท่าไหร่285 บาท เดี๋ยว ต่ำสุดมัน500นวมยังไม่มีตังค์ซื้อนวมเลยก็เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะไปแล้ว บ๊ายบายสวัสดีครับ นี่ ยืนอยู่นิ่งๆต่อยเลยไปแล้วไปแล้ว